ความจริงของคุณมารวยสุวานิชทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ และแรงทรัพย์ เพื่อมวลมนุษยชาติและเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก สร้างสนามบินใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อพาอัฐิท่องเที่ยวทั่วจักรวาล สร้างร้านค้าโลกที่สอง มีสินค้าหลากหลายชนิดสำหรับผู้ล่วงลับ ช้อปปิ้งเพื่อเหล่าดวงวิญญาณ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทั่วโลก สร้างรูปแบบใหม่ การทำบุญกุศลพร้อมกันทั่วโลก สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกเชื้อชาติทุกศาสนาพร้อมกันร้อยองค์ รวมทุกสิ่งไว้พร้อมสรรพ ณ ที่แห่งนี้ที่เดียว เมืองล้ำสมัยมารวย เพื่อมวลมนุษยชาติและเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก ที่นี่ที่เดียวในโลก